ไม่ใช่ตัวจริงนะ
ฮะ
ลูกอ๊อดตัวใหญ่ไหม
ไหนตัวปลอมไหน
เนี่ย
ตัวจริง
มันคือตัวจริง
<laughs> ลูกอ๊อดตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
Tewnew Channel
สวัสดีครับก่อนพี่เมย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
จับ
วันนี้เราจะมาจับลูกอ๊อดนี่ค่ะนี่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  นี่ค่ะจับลูกอ๊อดในน้ำใช่ไหมครับ นี่ค่ะเรามาจับลูกอ๊อดกันเห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะในน้ำค่ะ
มันกินไหม
ดูลูกอ๊อดกัน ใช่ใช่ใช่หาซิเห็นเจอยังเจอยังเจอยังอันนี้เจอยังครับเราจะใช้จานในการตักนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยได้ไหม
ได้
ไหน
ไม่ได้
ไม่มี หาอีกสิ แม่
นี่ไง
ไหน
นู่น
ไหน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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวแม่ตักเดี๋ยวแม่ตักครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ไหนคะไหนคะตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเพิ่ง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 วู้
ยัง
มีไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี หาใหม่หาใหม่
เอามา
หามองหามองหาค่ะ
นั่นไงค่ะ
หาก่อนหาก่อน ไหนนะหาเจอยัง อ่ะช่วยแม่หาช่วยแม่หาช่วยแม่หาครับ
เฮ้ยอย่าเหยียบน้ำคิ
เฮ้ยเฮ้ยหาลูกอ๊อดเอ้ยแม่ยังเหยียบค่ะเดี๋ยวลูกอ๊อดมันไปลูก
ต้องไม่เคยเหยียบ
เหรอ ไหนไหนครับไหนครับ
ไก่ต้องมี
อยู่ใกล้ๆเหรอ
ค่อยๆเหยียบ
ค่ะเดี๋ยวลูกอ๊อดมันจะไปนะลูกนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยได้ไหม ดูก่อนสิ
ไม่มี
ว้าวไม่มี ไม่ทันเลยอะ อยู่ไหนหมดเนี่ย
ดูนะ
ไหนครับออนิว
อุ้ยยัง
เฮ้ยอะไรนะนั่นอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะเหมือนตะขาบเลยอะ เหมือนตะขาบตายอะ
จับดิ
ใช่ไหม
จับเลย
เอ้ยออนิวถือไว้เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เฮ้ยมันกินแล้ว
เฮ้ยเหมือนตะขาบตายเลยอะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอามาให้ นี่เอ้ย ใช่ใช่ ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไม่ให้กินนิดหนึ่ง
เนี่ย
ต้องไม่ให้กินนิด
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตะขาบ
ตะกาบแม่มา ตะกาบจริง
เดี๋ยว
ตะกาบจริงต้องไม่ให้กินน้อยๆนะคะ
เฮ้ยนี่ นี่ค่ะ ตะขาบมันตายอ่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่าเพิ่ง มันตายแล้ว
มันตาย
ใช่ตะขาบเรามาหาลูกอ๊อดแต่ว่าเจอตะขาบตายแล้วเนี่ยค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะนี่เห็นไหม เฮ้ยนี่ <laughs> มันตายแล้วครับ หาลูกอ๊อดต่อกันดีกว่านะ หาลูกอ๊อดต่อกันดีกว่ามาครับ ไหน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 
ไหนนะคะ
ไหนไหนไหนอ่ะถอยถอยถอยเห็นแล้ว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  เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
บอกเลย
เอ้ย แล้วอ่ะเนี่ยขยับมีไหมครับลูกอ๊อดเมื่อกี้ นี่มี นี่ไงลูก
ฮะ
ได้กี่ตัวเนี่ย
นี่ได้แล้วให้กระดึบได้แล้ว
เอ้ยนับก่อนนับก่อนใช่1 2 3 4 4ตัว
1 2 3 4 5 6 7
ใช่ค่ะได้4ตัวเอ๊ะมันยังไม่ตายเอานิวนี่เห็นไหมนี่มันกระดิกเอ๊ะนี่ดูใกล้ๆค่ะนี่คือลูกอ๊อดนี่ค่ะคุณแม่พาเด็กๆมาทำอะไรเอ่ยมาจับลูกอ๊อดลูกอ๊อดก็คืออะไรรู้ไหมครับ
มาจับ
ลูกอ๊อดก็คือลูกกบตัวเล็กๆเนาะใช่ไหมเนี่ยค่ะเนี่ยมันมี
ได้เดี๋ยว
ตอนเนี้ยมันเป็นลูกอ๊อดอยู่มันมีแต่ขาข้างหลังแขนข้างหน้ามันไม่มีแล้วมันมีหาง ถ้ามันโตกว่านี้หางมันจะหลุด หางมันจะหลุดนะเนี่ยลูกตรงเนี้ยหางมันจะหลุดแล้วแขนข้างหน้ามันก็จะงอกออกมาก็กลายเป็นกบกระโดดปุ้มปุ้มปุ้มเห็นเปล่า อันนี้ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ค่ะ ใช่ไหม นี่ลูกอ๊อด
ให้เชในน้ำแล้วก็
ใช
ให้จุ่มในน้ำ
่ นี่ค่ะมันอยู่ตามน้ำแบบนี้นะลูกอ๊อดฝนตกค่ะ
ใจเย็นนะเย็นนะ
ไม่เท่ ฝนตกหนัก มันก็เลยมาอยู่ตามน้ำแบบนี้แล้วอันนี้จับได้เก่งมากเลย
ถ้ามันกลัวผลมันจะวิ่งหนีไปน้ำเลย
อันนี้กับพี่เมย์จับได้เดี๋ยวถ้ามันโตขึ้นมันจะไปกลายเป็นอะไรครับลูกอ๊อดเนี่ย
เป็นกบลูกอ๊อดเป็นกบ
ใช่ค่ะเก่งมากโตขึ้นมันจะกลายเป็นกบ
ไม่ชอบมันสิ
ว้าว
มันเอาปากไหมคะ
เอ้ยมันกินไม่ได้หรอกหนูว่ามันยังเล็กอยู่เลยค่ะพี่เมย์ลูกอ๊อดตัวยังเล็กอยู่เลย
ไม่ใช่ตัวจริงนะ
ฮะ
ลูกอ๊อดตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ไหนตัวปลอมไหน
เนี่ย
ตัวจริง <laughs> ลูกอ๊อดตัวจริงตัวปลอมที่ไหนแล้วลูก
มันคือตัวจริง
เฮ้ยอันนี้ระวัง ระวังจะ ล่วงไปนี่ค่ะเราเอาใส่ในจานไว้
ปีโป้ค่ะปีโป้
นี่ค่ะ
ทำไมให้กินนิดหนึ่งนะคะไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวดูใกล้ๆกันค่ะ
ไป
ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ นี่เอ้ย
เดี๋ยวต้องไม่ให้กินนิดหนึ่งนะ เหมือนจิ้งจกเลยอ่ะ
เหมือนจิ้งจกเหรอหางมันเหรอลูก
ต้องไม่ให้กินปีโป้แล้ว
ค่ะอุ้ยอุ้ยอันนี้ นิ้ว มันจะร่วง
มันออกมาจากหัวแล้วอ่ะให้กินปีโป้นิด
ไม่มันไม่ออก มันยัง4ตัวเหมือนเดิมครับมันยังไม่ออก สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
บายบาย
ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย